ต่อมานะคะข้อที่ 100 ค่ะ Soot is made up tiny particles such as coal, wood, and oil that have not been burnt. ข้อนี้สั้นมากแล้วก็ง่ายมากด้วยนะคะ Soot ก็คือเขม่าค่ะ Soot นะคะคือเขม่าเขม่าเนี่ย ประกอบขึ้นเกิดขึ้นจาก particle เล็กๆ ก็คือแบบไอตัว สิ่งเล็กๆนะคะ such as tiny particle คือไอ้ อะไรอะตัว สิ่งเล็กๆอะค่ะ such as เป็น particle ก็แบบเป็นอนุภาคค่ะ ก็คือ soot เนี่ยเขม่าเนี่ยเกิดจากอนุภาคเล็กๆ such as เช่น coal คือถ่าน wood คือไม้ แล้วก็ oil คือน้ำมัน that have not been burned ก็คือที่ไม่ถูกเผาไหม้นั่นเองค่ะ ข้อนี้เราก็มาดูกันว่าตรงข้อไหนผิดนะคะ มาดูกัน such as เป็นการยกตัวอย่างตามด้วย noun coal wood and oil เพราะงั้น such as ถูกไม่ผิดอะไร ข้อ 3 and oil ก็คือ ตรงนี้ไม่มีผิดอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่บอกว่าเกิดขึ้นมาจากไอ้อนุภาคเล็กๆ เช่นถ่านไม้แล้วก็ น้ำมัน ที่ that have not been burned ที่ไม่ถูกเผา เรามาดูกันว่าข้อ 4 ถูกหรือไม่เอ่ยถูกไหมเอ่ย have not been burned ก็คือถูกเผา มันใช้เป็น past ถูกค่ะ เพราะว่าเป็น passive เนื่องจากถูกกระทำต้องเป็น verb ed นะคะ เป็น verb ed ถูก have เราใช้ถูกไหม ถูกค่ะ เพราะมันเป็น tiny particles เป็นพหูพจน์ดังนั้นต้องใช้เป็น have ค่ะ เพราะงั้นข้อ 4 ก็ถูกค่ะ แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ ผิดตรงข้อ 1 ค่ะ อ่านแล้วไม่รู้สึกขัดขัดนะคะ Soot is made up tiny particle มันไม่ มันดูอ่านแล้ว made up tiny มันเอ๊ะแปลกๆหรือเปล่า มันต้องแก้เป็น made up of ค่ะ มันขาด of ค่ะ ต้องเป็น made up of tiny particle ค่ะ made up of แปลว่า เกิดขึ้น จากหรือ ประกอบขึ้นจากค่ะ เกิดขึ้นจากหรือประกอบขึ้นจากประกอบด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดข้อแรกเลยนะคะ พี่ว่ารู้สึกเวลาอ่านอ่ะมันต้องรู้สึกขัดๆอยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ